คำว่าไพเราะเนี่ยเราก็จะให้คนฟังเป็นคนตัดสินเนาะต้นนี้ต้องขอขอบคุณครูสลาก่อนที่มอบโอกาสนี้ให้หมายว่าซึ่งเราถือว่าทำงานเป็นทีม เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาของนักร้องที่สามารถจะมาร้องได้ด้วยว่าต้องทำให้ทันเวลาของแต่ละนักร้องแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณครูที่ แกมอบหมายเพลงคำสัญญาที่ชานุมานให้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้รับโจทย์นี้มาก็คือเป็นช่วงเช้าที่ครูสลาจะออกไปถ่ายรายการละ แล้วก็ฝากเพลงไว้บอกว่าวันนี้จะมีเด็กเข้ามาร้องไกด์คนหนึ่ง ชื่อน้องแอมบอกว่าน้องแอมคุ้นๆนะ ก็เลยบอกว่าน้องแอมชิงทุนไงดวลเพลงไงอ๋อน้องแอมจากช่องวัน31นะครับเนาะก็อยู่ในเครือแกรมมี่เนาะ ซึ่งน้องแอมนี่ก็ต้องอันดับแรกก็ เสียใจกับการตกรอบ อันดับสองดีใจกับยอดวิวที่ทะลุทะลวงมากไปดูโปรไฟล์น้องใน YouTube ในอะไรพวกนี้นะฮะโอ้เสียงประมาณนี้เสียงประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้ว เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เป็นเพลงบอกตัวตน ก็เลยคิดว่าด้วยอายุ ก็ยังเป็น น้องคนเล็กคนสุดท้องของบ้านนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อายุยังไม่ถึง20เลยก็อยากจะให้เพลงของน้องแอมเนี่ยมันอยู่ใน ตลาดคนฟังที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นได้ด้วย แล้วก็คนทำงานได้ด้วยนะครับก็เลยไม่อยากให้ดนตรีมันดู ย้อนหลังเกินไป ก็อยากจะให้มันดู modern หน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย ฟังเพลงเยอะ มีเวลาก็จะนั่งฟังเพลงหา reference เพลงสากลบ้างเพลงอะไรที่มันเป็นข้อมูลในการทำงาน มันมีน้องชายคนหนึ่งนะครับอันนี้รู้จักกันน้องทองเบศ ทับถนนนะครับ ครับ เขาเล่นพิณ ได้ modern มาก นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องโจอี้ ภูวิสิทธิ์ก็ดีนะครับเป็น modern มากก็เลยเอ้ยอันนี้มันมีความ modern พอสมควร ซึ่งเราก็อยากให้น้องแอมเนี่ยเป็นฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงว่างั้นซะก็อยากให้มี sound แบบนี้ เข้ามาอยู่ในน้องบ้างแต่ว่าเราก็คิด โน้ตที่มันเป็น หวานๆหน่อยให้เหมาะกับความเป็นผู้หญิงของเขาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ พื้นที่ของเขาเองเนี่ยอยู่อำเภอชานุมานนะครับครูสลาก็ปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าเรามีความเป็นอีสานด้วย ที่มันชัดเจนขึ้นแบบนี้ทำไงอ๋อเราก็จะมี อยากได้ความเป็นภูไทย อยากได้ความภูไทยนะครับก็เลย โอเคงั้นผมก็จะผสมผสานความ modern แล้วก็มีกลิ่นที่มันเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ที่ ค่อนข้างจะหยิบมาเล่นน้อย ไม่ค่อยบ่อยนักอย่างนี้ดีกว่าไม่ค่อยบ่อยนักในแต่ละเพลงส่วนมากก็จะได้ยินพิณแคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็อยากได้เป็นปี่อีสานซึ่งมัน ตามเนื้อเพลงแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าสาวคนหนึ่งรอผู้ชาย รอผู้บ่าวว่ากันนะรอผู้บ่าวอยู่ เมื่อไหร่จะกลับมาเนาะมันก็มีความเหงามีความเหงาครับผมก็เลยว่ากลีบอุทัยมันจะแทนความเหงาได้โดยที่เป่าเอื้อนๆหวานๆอะไรพวกนี้บวกกับเสียงกีตาร์ที่ slow ชัดๆมีเอฟเฟกต์ฟุ้งๆเยอะๆเหมือนเรานั่งอยู่ ริมแม่น้ำโขงเห็นน้องแอ้มเนี่ยผมถือว่าผมได้เห็นกระจกบานหนึ่ง กระจกบานหนึ่งก็คือวันหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมมาทำงานกับครูสลาเนี่ยผมก็เจอต่ายอรทัย นะครับวันนั้นต่ายอรทัยก็ชีวิตคล้ายๆกัน คล้ายๆกันก็คือเหมือนพี่ต่ายเขาก็อยู่กับยายแล้วก็ออกมาสู้ชีวิต เดินตามความฝันที่ตัวเองอยากได้ เหมือนมันย้อนกลับไปเห็นน้องแอ้ม มันก็เกิดความว่า มันมีแรงผลักดันว่า เหมือนเขาจะ เบียดกันมารอบมันเรียกว่าเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยตอนนี้ ก็เป็นเพลงเปิดตัว ที่ถือว่า ขอบคุณคนฟังก่อนนะครับที่อบอุ้มและให้การต้อนรับน้องแอ้ม อย่างอบอุ่นมากเลยโอ้มากเลยซึ่งตกใจมากนะครับตรงนี้ตกใจมากเห็นยอดวิวแล้วตกใจมากก็คือไม่น่าเชื่อว่า เราจริงๆเราก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องดังทะลุหรือ แบบว่าเปรี้ยงป้างอะไรขนาดนั้น แต่พอคนฟังตอบรับอย่างนั้นแล้วเราก็ถือว่า เราได้นักร้องลูกทุ่งอีสาน เกิดมาอีกคนหนึ่งให้คนฟังได้พิจารณาได้เป็น FC ได้ดูแลต่อไป